โอเค สวัสดีนะครับ ก็มาดูต่อในข้อที่ 19 นะครับ ของข้อสอบ A-Level นะครับมาดูกัน ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมครูว่าเป็นนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาที่เขาเพิ่งเพิ่มมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา กับเรื่องการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องเก่าแหละ คือต้องไปใช้เรื่องของนะครับ ความน่าจะเป็นมาเกี่ยวพันด้วย แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันมีการแตกโยงมาอีกในเรื่องของการแจกแจงความน่าจะเป็น ซึ่งความ สมัยก่อนเนี่ยนะครับเขาเรียนตอนมหาวิทยาลัยกัน แต่ว่าหลักสูตรปัจจุบันนี้ได้มีการเพิ่มนะครับให้เรียนในสมัยม.6 นะครับ โดยในม.6 ก็เป็นการเรียนแบบพื้นฐานกันก่อน ก่อนที่จะไปเรียนแบบเจาะลึกจริงจังอีกทีในตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับมาดูกัน ข้อนี้ถามว่านะครับ ในการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรงนะครับ2ลูกพร้อมกันจำนวน9ครั้งนะครับ ความน่าจะเป็นครับที่เราจะได้ผลบวก ของแต้มบนหน้าลูกเต๋ามากกว่า12ครั้งนะครับเท่าไหร่ ก็คือที่ทอยลูกเต๋ามา9ครั้ง2ลูกใช่ไหม เราอยากรู้ว่าจะมีกี่ครั้งอ่ะที่เราจะทอยแล้วได้ลูกเต๋าที่มีผลรวมเกิน10 2ครั้งนะครับครูว่าอันดับแรกเรามาทำอันนี้กันก่อนดีกว่า ก็คือมาดูว่า นะครับ ความน่าจะเป็น นะครับ ความน่าจะเป็น ของการทอยลูกเต๋า นะ มีผลบวกเกิน10ใช้คำนี้ ครับ อย่างที่เคยสอนกัน ความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับสูตรมีแค่สูตรเดียวก็คือเอาจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราสนใจหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเป็นไปได้นะครับก็คือ PE เท่ากับ NE ส่วน NS นั่นแหละนะครับทีนี้เราขอดู NS ก่อน NS ของเราคือ sample space sample space ก็คือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับลูกเต๋าตามธรรมชาติของมันนะครับมันจะทอยได้ทั้งหมด6หน้าใช่ไหมแปลว่านะครับในลูกแรกของเราครูขอเขียนในตรงความน่าจะเป็นเลยนะ ลูกแรกของเราอะครับมีสิทธิ์ขายได้6หน้าเลย1 2 3 4 5 6ได้หมดเลยก็เป็นได้6แบบ6วิธีนะครับก็คือลูกแรก และลูกที่2ก็ลูกเต๋าเหมือนกันนะครับก็ต้องมีอยู่6หน้าเป็นหน้า1 2 3 4 5 6ก็ได้อีก6วิธีนะครับแต่ว่า สิ่งที่เราสนใจสิ่งที่เราจะดูกันนั้นนะครับคือการทอยลูกเต๋า2ครั้งใช่ไหมแปลว่าการที่เราทอยได้แต่ละลูกเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบเป็นแค่ขั้นตอนใช่ไหมครับแปลว่า6กับ6ต้องทำอะไรกัน คูณกันถูกไหมฮะคูณกันเป็น6คูณ6นะครับก็เลยเป็นจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ของการทอยลูกเต๋าซึ่งมีอยู่6คูณ6นะครับ ทีนี้เหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือเหตุการณ์ที่เราทอยลูกเต๋าที่มีผลลัพธ์รวมกันเกิน10ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดใครที่เล่นลูกเต๋าบ่อยๆเขาจะรู้กันครับว่าแต้มที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้คือ2เกิดจาก1บวก1เป็น2แต้มที่ มากที่สุดที่เป็นไปได้คือ12เกิดจาก6กับ6มารวมกันเป็น12ถูกไหมฮะแต่ว่าเราสนใจเคสที่ว่าทอยแล้วผลรวมนะครับของหน้าลูกเต๋านั้นต้องเกิน10ใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าผลบวกเกิน10ครูบอกแล้วว่าแม็กคือ12ใช่ไหมแปลว่าผลบวกของครูเขียนตรงนี้นะครับ ผลบวกต้องเป็น นะครับผลบวกต้องเป็น11กับ12นะครับซึ่ง ไม่ต้องมาทำหลักการอะไรกันเลยเรานับแบบสดๆนี่แหละเพราะว่ามันก็มีไม่กี่เคสหรอกนะครับทีนี้บวกกันได้11เนี่ย พูดเลย ถ้าลูกแรกทอยได้1อีกลูกมัน10เป็นไปไม่ได้ลูกเต๋าแม็กที่6นะครับ ทอยลูกแรกเป็น2 2บวกกันได้11 9อาจเป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะครับ ลูกแรกเป็น3อีกลูกเป็น8อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ลูก1เป็น4ลูก2เป็น7อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ ลูก1เป็น5ลูก2เป็น6 5 6 11โอเคบิงโกได้แล้วเพราะว่ามันมีหน้า6เกิดขึ้นซึ่งหน้า6เป็นหน้าที่มันปรากฏอยู่ในลูกเต๋าอยู่แล้วได้แล้ว1วิธีนะครับ หน้า1เป็น6และหน้า2เป็น5 6วะ11โอเคก็บิงโกอยู่ดีได้อีก2วิธีอีก1วิธีเป็น2วิธีแล้วนะครับอันนี้คือ11ได้แค่2วิธี5 6 6 5ว่าไปทีนี้ทอยได้12นะครับขอ shortcut เลยนะ บอกกันเลยครับว่ามีแค่เคสเดียวคือ6กับ6รวมกันเป็น12แปลว่าเหตุการณ์ที่ทอยออกมาได้ผลรวมเกิน10ก็คือ3วิธีครับ5 6 6 5และ6 6นะครับทีนี้เรามาดูความน่าจะเป็นจริงๆกันดีกว่าขอจัดทอนเศษส่วนนะครับ จะได้ว่านะครับ3 1 3 3 2 6พอละจะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ลูกเป็น1ส่วน12ถูกไหมครับ เป็น1ส่วน12เนาะนี่คือเหตุการณ์ที่เราสนใจว่าทอยออกมาต้องเกิน10นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูกันต่อ นะเราก็จะมาดูกันต่อ ก็คือ การที่เรามาแจกแจงความน่าจะเป็นกันนั้นเนี่ยเราต้องดูให้รอบด้านด้านที่1คือดูอันที่เราสนใจว่าทอยออกมาเนี่ย ผลรวมต้องเกิน10และอันที่เราไม่สนใจก็คือ ความน่าจะเป็น ของการทอยลูกเต๋า นะครับ มีผลบวก ไม่เกิน10ครับ ก็คือใส่ก็ให้มันดูตรงกันข้ามมาแหละก็คือจริงๆถามว่าอยากจะไล่ไหมก็ไล่ไปเถอะมันก็ถูกต้องเหมือนกันนะเนาะแต่ครูก็จะไม่ไล่ มีวิธีการที่เรียกแม่นกว่านั้น ก็คือถ้าเกิดใครแม่นของความน่าจะเป็นเขาจะรู้กันครับว่าจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเลยจำนวนความน่าจะเป็นที่เป็นไปได้ทั้งหมดเลยจะรวมกันเป็น1อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะรู้กัน ลบด้วยตรงข้ามก็คือจำได้ไหม สูตรที่เขาบอกว่าเอา1ตั้งไว้แล้วลบกับตรงข้ามใช่ไหมครับซึ่งณตอนนี้เราอยากได้ความน่าจะเป็นที่เราทอยลูกเต๋าผลรวมไม่เกิน10แปลว่าที่มันตรงกันข้ามคือความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าทอยออกมามีผลบวกมันเกิน10ซึ่งเรารู้แล้วครับว่าความน่าจะเป็นของการทอยลูกเต๋ามีผลบวกเกิน10ก็คือเศษ1ส่วน12ก็ตั้งเลยครับว่าเป็น1ลบกับเศษ1ส่วน12จะได้ว่ามันคือเท่าไหร่ครับ11ส่วน12เพราะว่า1คือ12ส่วน12เนาะนะครับโอเคจบแล้วเรียบร้อยทีนี้ครูบอกเลยว่าถ้าเกิดใครตาไวนะใครตาไวนักเรียนตัดข้อ2ทิ้งตัดข้อ3ทิ้งและตัดข้อ5ทิ้งได้เลย เพราะว่ามันไม่มีเศษ1ส่วน12และมันไม่มีเศษ11ส่วน12ให้มันเกิดขึ้นนะครับทีนี้ขอสอนกันดีๆกันก่อนนะครับก็คือว่าในข้อนี้เขาอยากให้นะครับทอยลูกเต๋าออกมาแล้วเกิดผลรวมแต้มนะครับเกิน10นะครับเกิน10เนาะ2หน2หนแปลว่าอะไรครับแปลว่า ป๊อปของเรานั้น อยากได้2หนใช่ไหมก็เอาป๊อปของการทอยรวมกันเกิน10ครั้งแรก กับบวกกันเกิน10อีกครั้งหนึ่งมาคูณกันซะจะได้ว่าเป็นเศษ1ส่วน12ทั้งหมดกำลัง2ซึ่งโอเคครับตอนนี้ช้อยมีเหมือนกันทั้ง2อันเลยคือไม่1ก็4ข้อ1ไม่ข้อ1ก็ข้อ4นะครับแล้ว ตรงกันข้ามทอยออกมาจะต้องมีผลรวมไม่เกิน10เราจองแล้วว่าเกิน10เอาไป2หนพอแปลว่ารวมกันไม่เกิน10เราต้องการทอย9หนใช่ไหมแปลว่าผลบวกไม่เกิน10ต้องเป็น7หนถูกไหมฮะต้องเป็น7หนก็คือเอาผล ของความจะเป็นของการทอยออกมาได้ผลรวมไม่เกิน17หนเนี่ยมาคูณกันให้หมดก็จะกลายเป็น11ส่วน12ทั้งหมดกำลัง7นะครับแต่คำถามครับครูถามว่า เรารู้ไหมล่ะ ว่าครั้งที่เราทอยออกมาแล้วได้ผลรวมเกิน10เนี่ย ครั้งที่เท่าไหร่บ้าง ได้กี่ครั้งโทษทีได้กี่รูปแบบ ได้กี่รูปแบบครับจารย์อิงกันนะครับอย่างสมมุติว่าครั้งที่1ได้เกิน10ครับ ครั้งที่2มันเกิน10พอดีโชคดีจัดเกิน10ที่2ครั้งแรกเลยบิงโก ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งคือโอเคบิงโก้ครั้งแรกเกิน10ครั้ง2 3 4 5 6 7 8มันไม่เกิน10เลยแล้วก็มาบิงโกตอนจบครั้งที่9เกิน10แปลว่าเราไม่รู้ครับว่าครั้งที่มันทอยออกมาได้เกิน10มันตรงกับครั้งที่เท่าไหร่ของการทอยลูกเต๋าบ้าง ดังนั้นครับอยากหาวิธีใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มองเลยครับเราจะทอย9ครั้งใช่ไหมครูก็เขียนข้างบนนี้นะว่า จำนวนรูปแบบ นะจำนวนรูปแบบ ที่ทอยลูกเต๋า ได้ ผลบวก เกิน10นะครับจำนวนรูปแบบ ที่ทอยลูกเต๋าได้ผลบวกเกิน10ใช่ไหมเราทอยกี่ครั้งครับ9ครั้งถูกไหมแต่เราเลือกแค่2ครั้งก็คือ9ลูก2ธรรมดานะครับก็ใช้ความรู้เรื่องของกฎการนับเข้ามาเนาะ9ลูก2นะครับจะได้ว่าเป็นอะไรครับ9แฟกหารด้วย7แฟกคูณกับ2แฟกนะครับ ตัดเลยครับ7แฟกตัด9แฟกเหลือ8คูณ9ถูกไหม2แฟกก็คือ2อะฮะ2ตัด8ได้4เป็น36ก็จบปิ๊งเลยมันตอบข้อ4ที่มี36เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4ครับผม นะครับอธิบายชัดๆอีกครั้งนะ36คือจำนวนรูปแบบที่เราทอยลูกเต๋าได้ผลบวกเกิน10ก็คือมีการทอย9ครั้งเราจะได้แค่2ครั้งก็เป็นไปได้ทั้งหมด36รูปแบบนะครับและในแต่ละรูปแบบก็ต้องซอยย่อยไปอีกว่าป๊อปที่มันเกิดขึ้นได้นั้น ถ้าทอยลูกเต๋าเกิน10ป๊อปมันคือ1/12แต่อยากได้2หนก็เอาป๊อป2หนเนี้ยมาคูณกันเป็น1/12ทั้งหมดกำลัง2และที่เหลือตรงกันข้ามฮะป๊อปคือ11/12ก็คือป๊อปของการทอยลูกเต๋าได้ผลบวกไม่เกิน10แต่เราจะได้ทอยออกมาผลบวกไม่เกิน10อยู่7หนก็เอา11ส่วน12มาคูณกัน7หนก็คือเป็น11ส่วน12ทั้งหมดกำลัง7นะครับ ประมาณนี้ก็จะตอบข้อที่4นะครับและนี่คือหัวข้อเรื่องใหม่ครับเรื่องของการแจกแจงความจะเป็นซึ่งแอบบอกกันนิดนึงครับว่าข้อสอบ A-Level รุ่นใหม่ หรือข้อสอบสามัญรุ่นใหม่ ออกทุกปีครับ แปลว่า A-Level 66มีโอกาสมา ดังนั้นก็ขอฝากตรงนี้ไว้ลองดูนะครับกับเรื่องนี้ครูว่าเขาคงดีไซน์ออกมาให้มันไม่ยากนักนะครับอ่ะนี่คือข้อที่19ครับ